แจ้งข่าวจาก NSky note นะครับ เรียนลูกค้าผู้มีอุปการะคุณและตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับ ตอนนี้ NSky note นะ ผลิตไม่ทันจริงๆ แสดงว่าของเราดีและท่านให้ความไว้วางใจ ปกติในกล่องของ NSky note นะครับ เปิดมาจะมีแบบนี้นะฮะ จะเป็นตัวตัวเม็ดยานะฮะนอกจากตัวเม็ดยาของ NSky note แล้ว ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะฮะ จะมีตัวหนังสือคำว่า N Sky ด้วย แต่ตอนนี้นะครับผลิตไม่ทัน เมื่อผลิตไม่ทันปุ๊บเนี่ยบังเอิญ ท่านสั่งกันมาเยอะนะฮะ ดังนั้นไอ้ตัวหนังสือด้านหลังเนี่ย นะฮะ เราจะมีแค่จำนวนห้าร้อยกล่องนะฮะห้าร้อยกล่องของ N Sky Note คือเหมือนกันเลยครับ ทุกอย่างตัวยาเหมือนกันเลยเท่าที่ท่านสั่งไปนะฮะแต่ว่าห้าร้อยกล่องนี่คือห้าร้อยชุดนะที่ท่านจะสั่งเนี่ย ปกติเลย N Sky Note เป็นอย่างนี้ แต่ห้าร้อยชุดเนี่ยมันจะไม่มีตัวหนังสือเห็นไหมครับ มันจะแตกต่างกันตรงนี้ แต่เป็นของจริงและมีคุณภาพแน่นอนเลยครับ ถ้าท่านสั่งจาก บริษัท Invigo นะครับ N Sky Note ที่ Invigo เท่านั้นนะครับ ถึงแม้ไม่มีตัวหนังสือนะครับ ในจำนวนห้าร้อยกล่อง แต่นี่คือคือ N Sky ของจริง ปกติเป็นแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ห้าร้อยกล่องเพราะเราผลิตไม่ทันจริงๆนะครับ ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทำความเข้าใจนะครับ ถ้าสั่งจาก Invigo N Sky Note ของจริงแน่นอนครับ เพียงแต่ห้าร้อยกล่องไม่มีตัวหนังสือ เดิมๆจะเป็นอย่างนี้